โอเค ก็คืนหมีฆ่า ก็ผมก็เพิ่งไปดูมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะไปดูรอบสื่อวันนี้เลยนะ แต่ก็ขอขอบคุณเนรมิตหนังฟิล์มที่ เชิญผมไปดูรอบสื่อในวันนี้นะครับ เป็นค่ายหนังค่ายหนึ่งที่ผมมองว่ากล้าทำกล้าแตกต่าง และก็ ส่วนตัวผมเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ ถ้าเขาทำหนังออกมา ผมก็กล้าสนับสนุนนะ มาต่อ โอเคมาลุย คืนหมีฆ่า เอาตรงๆเลย ผมพูดตรงๆเลยก็แล้วกันไม่น่าจะมีใครว่าแหละ ดูตัวอย่างอ่ะ ไม่ได้มีความแบบ จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความอยากดูเลยแล้วแบบโอ้โหคือดูตัวอย่างแล้วแบบ เฮ้ยแบบ มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่พอหลังดูจบเฮ้ยสนุกดีอยู่นะใช้ได้อยู่ ผมมองว่าแบบเฮ้ย หนังดูเพลิน ถึงแบบต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแบบเฮ้ยบทมันไม่ได้ดีมาก มันมีแบบคำถามที่ทิ้ง ไว้เยอะมากช่องโหว่อะไรกันความสมเหตุสมผลบ้างอีกอ่ะมันซึ่ง ถ้าคุณดูหนังแนวนี้ คุณก็ไม่ต้องคาดหวังอยู่แล้วอ่ะแบบเรื่องเนี้ยแต่ ส่วนตัวผมมองว่าแบบเฮ้ย คุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทาง แต่ต้องยอมรับว่าบทมันไม่ดีจริงๆอ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าบทมันไม่ดีมันเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวยอมรับว่า เรื่องนี้ ดูบันเทิงกว่า The Lake กับแย้แล้วกัน มันดูแล้วแบบมันก็มีบางฉากที่หลุดฮาเข้ามา อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้มันเป็นหนัง slasher ผสม comedy ด้วยซึ่งมันก็ดูแบบ เพลินดี มันดูแล้วเหมือนคนสร้างเขาเข้าใจแล้วแบบเฮ้ยกูต้องการแบบนี้แล้วก็คนดูต้องการแบบนี้ถึง เริ่มที่ข้อเสียก่อนแล้วกันข้อเสียของผมก็พูดไปแล้วอะบท แล้วก็ เหยื่อในเรื่องผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย มันดู ไม่สมกับคำว่าแบบ The world of killing people อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันดูไม่สมกับคำว่าแบบเฮ้ย The world of killing people เว้ย ผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวนะ เพิ่ม back story บางจุดลงไป ให้มันครบ สัก 2-3 นาทีอ่ะผมมองว่าเรื่องนี้จะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ครบดูบันเทิง ถึงมันจะไม่ได้ดีอ่ะเอาตรงอ่ะ มันไม่ได้ดีอะไรหรอก แต่แบบ มันเป็นหนังเรื่องนึงที่ดูบันเทิง แล้วมันดู เพลินตลอดทั้งเรื่อง ต้องยอมรับแบบเลยว่าแบบเฮ้ยการตัดต่อเรื่องนี้แบบเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ดีอยู่ไม่เหมือนแบบ เดอะมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้มันคนละแนวแหละ แต่ส่วนตัวเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยผม enjoy แล้วกัน enjoy ในความที่แบบเฮ้ยมันกล้าทำดีเว้ย แต่แบบมันจะมีบทบางจุดที่แบบ เหมือนประติดประต่อยังไม่ค่อยดีอ่ะ แต่แบบ เอาเป็นว่าจาก1ไป10 10คือแบบจุดจบของเรื่องนะ คือแบบเอ้ยมันก็ยังดูเพลินอยู่อะไรประมาณเนี้ย มันก็ยังดูแบบดูได้อยู่อ่ะ มันไม่ได้ถึงก็แบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้แบบ หนังเรื่องนี้แบบยังห่วยเลยเว้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องเนี้ย ฉากโหดอ่ะฉากโหดอันนี้เดี๋ยวค่อยๆไปกันแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมมองว่าฉากโหดอ่ะก็ทำได้ดีแหละ ทำได้ดีอยู่โหดดีโหดดี เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับหนังแนวเดียวกันเนี่ย ผมมองว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่อง ที่มันดูแบบ ดูมีเนื้อเรื่องแล้วกัน ดูมีเนื้อเรื่องมากกว่าไอ้ Halloween Kills ภาคล่าสุด แล้วดูแล้วยังมีแบบเฮ้ย creative kill เว้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ ที่แบบยอมรับแบบบางฉากนี่แบบโหระดับโอ้โห fatality ใน Mortal Kombat เลยอ่ะ คือ สมเรท18เลยอ่ะ ใครเข้าไปดูว่าแบบต้องยอมรับเลยว่าเด็กๆไม่ควรดูเรื่องนี้นะแบบฉาก จะเรียกฉากโคกันได้ไหมมันก็ไม่ได้ถึงแบบ อัพแรงที่ผมเพิ่งดูมา เอามาที่ตัวหมีก่อนนะแล้วกันเดี๋ยวก่อนจะไปข้อดี ตัวหมีอ่ะก็โอเคแหละแต่ผมมองว่าแบบมันน่าจะเพิ่ม เรื่องราว backstory ให้หมีมากกว่านี้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแล้วมันต้องยอมรับแหละ หนังเรื่องนี้ ผมไปอ่านผมไปดูคนอื่น วงเล็บหลังออกจากโรงนะอันนี้คือความคิดเห็นเมื่อกี้คือความคิดเห็นด้นสดสดเลย คือสดๆหลังออกจากโรงมันก็มีบางคนแบบเฮ้ยผิดหวังผมก็งงแบบเฮ้ยคุณคาดหวังอะไรจากหนังแนวนี้ ส่วนตัวผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็ดูเพลินทั้งเรื่องนะมันดูแล้วแบบมันก็ยัง enjoy ถือว่ามันมีมุกแล้วมันมีมุกตลกเข้ามาที่แบบเฮ้ยมันเข้ามาคลายเครียดได้ดีเลยเฮ้ยใช้ได้เลยนะก็โอเคเลยแต่แบบมัน ผมมองว่า ความหนักแน่นในแบบ ในการแบบคุมโทนในเรื่องบทอ่ะในแง่บทอันนี้ยอมรับว่าแบบเฮ้ยต้องพัฒนาแล้วแบบยังไม่ผ่านนะอันนี้ขอพูดไว้เลย แต่แบบในแง่ความบันเทิงอันนี้โอเคเรื่องเนี้ยค่อนข้าง โอเคมีฉากที่แบบ ตัดต่อต้องชมเรื่องหนึ่งตัดต่อเรื่องเนี้ยดูรู้เรื่องไม่ได้แบบโอ้โหเวียนหัวแบบเวียนหัวแบบเฮ้ยดูไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วแบบฉากการจัดสีในเรื่องอันนี้ขอชื่นชมว่าเฮ้ยก็ทำได้โอเคนะทำได้โอเคอยู่แต่แบบ แต่ข้อเสียกลับมาที่ข้อเสียกันบ้างข้อเสียคือแบบ มันรู้สึกว่า บางตัวละครอ่ะเหมือนกับแบบ เดี๋ยวกูรู้ว่าแบบมันก็ตายแล้วอ่ะน่าจะแบบให้ backstory เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่แบบพอมาดูจริงๆอ๋อโอเคมันมีอะไรที่ complete ของมันแล้วแต่มันแค่รู้สึกว่าแบบมันยังไม่ถึงขั้นแบบคำว่าแบบเฮ้ย The world of killing people The world of killing people แบบตอนแรกนี่คือแบบ อาจจะเป็นเพราะหลายคนหวังกับชื่อหนังด้วยมั้งแต่ส่วนตัวผมแบบผมดูชื่อไทยไงผมไม่ได้ไปดูชื่ออังกฤษ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เอาไปต่อเอามาที่นักแสดงกันบ้างนักแสดงยอมรับว่า จะคุ้นหน้าก็คุ้นผมก็รู้จักแต่ ตัวละครนักแสดงผู้หญิงสองคนนะพี่ฝนกับคุณฝนกับคุณแคร์นะก็ ผมก็มองว่าแสดงดีทั้งคู่แต่แบบบางคนก็แบบแสดง คือเข้าใจแหละมีบางคนแบบวิจารณ์ว่าเอ้ยแสดงไม่ดีอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคอยู่ในระดับใช้ได้ คือหนังขนาดหนังประมาณเนี้ย หวังอะไรเยอะผมก็งงๆอยู่แต่ส่วนตัวผมมองว่าการแสดงก็อยู่ในระดับที่แบบ โอเคไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหสุดยอดอะไรประมาณนั้นแหละแต่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยมันก็ดูแบบมันก็ดูบันเทิงนะอะไรประมาณนั้นน่ะมันดูได้อยู่ไม่ได้แย่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยหนังมันแม่งแบบ ก็โอเคแต่แบบมันรู้สึกแบบ อะไรบางจุดก็แบบเฮ้ยอะไรของมึงวะอะไรประมาณนั้นน่ะ น่าจะนึกออกนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยมัน อยู่ในเกณฑ์ที่แบบเฮ้ยพอดูได้อยู่เว้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ อะไรกันประเด็นหมดหรือยังเนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ย ผ่านไปเร็ว ผมว่าคือเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้คาดหวังด้วยความคาดหวังนี่คือแบบ ศูนย์เลยอ่ะก่อนดูอ่ะศูนย์เลยอ่ะแต่ ความคาดหวังนี่คือระดับแบบศูนย์น่ะ0 จาก 10นะ เรื่องนี้คือแบบคือ ถ้าดูฟรีกู ก็ยังไม่ดูอ่ะตอนแรกนะแต่พอได้ดู มาดูรอบสื่อเนี้ยผมก็ขอชื่นชมเลยว่าแบบเฮ้ย ค่ายเนี้ยเป็นค่ายที่กล้าทำกล้าเสี่ยง แล้วก็ ถือว่าเรื่องเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ เป็นจุดเด่นของหนังเรื่องนี้แล้วกันคือความแบบความดูเพลินของหนังอะคือแบบ เหมือนเราไม่เอาเป็นอธิบายดีอ่ะเหมือนเราไม่ได้สนว่าแบบเหมือนเขาไม่ได้สนว่าแบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้แบบจะแย่จะดีอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่เขาสนใจว่าแบบเฮ้ยคนดูบันเทิงกับสิ่งที่เห็นบนจอซึ่ง เราก็บันเทิงกับสิ่งที่ดูที่เห็นบนจอจริงๆโอเคมาที่ข้อดีกันบ้าง ข้อดีฉากโหดโอ้โหฉากโหดเอาเป็นว่า โหดคือโหดอะหนังแบบฮาโลวีนบางเรื่อง จะเรียกฮาโลวีนได้ไหมสกรีมบางเรื่องแล้วกันยังไม่โหดเท่านี้แล้วก็ยังมีฉาก tribute ในที่นี้ก็คือแบบ เคารพต้นฉบับแบบสกรีมอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบมันมาหยิบถือว่าหยิบมาทำได้แบบไม่ซ้ำดีก็ถือว่าน่าชื่นชมน่าชื่นชม แต่ส่วนตัวนะผมมองว่า ในการไกล่เกลี่ยบทผมมองว่ายังไม่ได้ดีเท่าไหร่ ข้อดีอย่างก็แล้วก็การลำดับภาพก็ไปแล้วอ่ะมันก็พูดไปแล้ว อะไรอีกอ่ะ เห็นทางผู้กำกับเขาบอกว่ามีสัมภาษณ์ว่าแบบกลางงานแบบพรีเมียร์ที่ผมไปดูไปเชิญถูกเชิญไปเนี่ยเขาบอกว่ามีใช้ CG ไม่ CG อันนี้ส่วนตัวนะผมไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยมันมี CG เลยแต่ผมรู้สึกว่าแบบมัน บางจุดอ่ะมันอาจจะดูในแง่การตัดต่ออ่ะมันดูอาจแบบเฮ้ยเบลอๆนิดนึงแบบเฮ้ยเวียนเวียนนิดนึงอ่ะแต่มันยังพอรับได้ไงแล้วแบบมัน ก็ถือว่า ใช้ได้อ่ะเป็นอีกเรื่องหนังไทยอีกเรื่องนึงที่แบบใช้ได้แต่แบบ วงเล็บถ้าคุณไม่ดูถ้าคุณไม่คาดหวังนะ นี่เป็นหนังเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยก็ใช้ได้แบบ โอเคแต่มันเป็นหนังเรื่องนึงที่ยอมรับแหละอ่ะ หนังเรื่องนี้ในแง่แบบบทแย่อ่ะอันนี้ไม่ค่อยผ่านนะ แต่มันเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยดูเพลินตลอดทั้งเรื่องแล้วแบบมันมี moment ตลก moment ตลกในที่นี้ก็คือแบบเฮ้ยเอาฮาเว้ยอะไรประมาณนั้นอ่ะมีเอาฮาบ้างอะไรอีกอ่ะมี มีเอาฮา มีดราม่าแบบนิดนึงแล้วกันนิดนึงแต่แบบมันรู้สึกแบบเฉยๆ มันจะมีบางจุดที่แบบ เอื่อยๆไปบ้างมันจะมีแต่ผมมองว่าแบบเฮ้ยหนังเซตเรื่องโอเค เราเก็ตว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราแค่แบบบางจุดก็มีคำถามว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องเป็นอะไรแบบนี้เฮ้ยทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นอะไรวะ จุดเริ่มต้นมันต้องเป็นแบบนี้ หนังเอาเป็นว่าหนังอ่ะ มันใส่เข้ามาได้ดีและแบบไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยอึดอัดแบบเฮ้ยมึงใส่เข้ามาทำไมอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ เอามาที่ ดนตรีต่อดนตรีเรื่องเนี้ยผมมองว่าแบบช่วงแรกๆคือแบบ โอ้โห เปิดเรื่องมาเอาจริงๆคือแบบโอ้โหท้อเลยอ่ะคือแบบ ไม่คือแบบไม่น่าใส่เพลงมาแต่แบบ พอคุณดูถึงจุดหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงใส่เพลงนี้มา แล้วแบบบางเพลงยอมรับว่าแบบโอ้โหไม่น่าเปิดมาเลยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่พอมาดูถึงจุดหนึ่งก็แบบเฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วหนัง นี่คือหนังเรื่องนึงที่แบบ ก็ถือว่าแบบมันจบในตัว complete ก็คือ complete ในที่นี้ก็คือจบแล้วแบบไม่ได้รู้สึกแบบเดินออกจากโรงแล้วแบบไม่ได้รู้สึกค้างคาอะไรมาก หนังจบในตัว คอแห้งเลย เอาเป็นว่าคืนหมีฆ่า The World of Killing People เนี่ยมันเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบ ยอมรับเลยตอนแรกก่อนดูแบบโอ้โหไม่น่ารอดแล้วล่ะแต่พอ ด้วยการที่หนังรู้ว่าตัวเอง มันเป็นหนังที่แบบมันไม่น่าจะดีได้แล้วอย่างน้อยอ่ะคุณทำให้หนังคุณดูบันเทิงได้นี่คือโจทย์ที่สำคัญที่สุด แล้วหนังบันเทิงคนดูแฮปปี้แบบโรงผมที่ไปดูในรอบสื่อเนี่ย ก็มีคนแบบเฮ้ยหัวเราะอยู่หลายฉากอยู่นะ ยอมรับว่าแบบเฮ้ยผมอาจจะไม่รู้จักนักแสดงในเรื่องนี้แต่แบบ ยอมรับว่าเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบเฮ้ยใช้ได้โอเค ฉาก โหดก็ทำได้แบบถึงอยู่ มุมกล้องก็ถือว่าแบบดูรู้เรื่องไม่ได้ดูแบบโอ้โหเมาหัวอะไรประมาณนั้นน่ะ The Lake อ่ะอันนั้นคือแบบเวียนเลยอ่ะ เรื่องนี้ผมมองว่าการออกแบบงานอันนี้สอบผ่าน ก็ถือว่าแบบโอเคอยู่แต่แค่ ผมมองว่าด้วย ชื่อภาษาอังกฤษแล้วกัน ที่มันเกิดมาว่า The World of Killing People มันยังไม่สมกับคำว่า The World of Killing People แล้วกัน น่าจะนึกออกนะ ก็ น่าจะเป็นอะไรที่แต่ส่วนตัวยอมรับว่าเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมมองว่า มันไม่ได้แย่แบบที่คาดหวังกันไว้ และมันก็ไม่ได้แบบดีเลิศแบบดีเลิศแต่มันเป็นหนังป๊อปคอร์นเรื่องนึงที่แบบเฮ้ย เหมือนแบบคุณไม่รู้จะดูอะไรแล้วอะแล้วแบบ ไปดูอะไรดีอะดูอะไรดีระหว่างแบบอะไรอะ เรื่องอะไรอะคือคิดไม่ออก หนังที่มันแย่ๆอะลืมแล้ว ถ้าสมมติคุณแบบ อยากฆ่าเวลาไปดูอะผมมองว่าเรื่องนี้ ไม่ได้ เสียดายอะไรนะเสียดายเวลาอะไรนะแต่ยอมรับว่าหากคุณเข้าไปแล้วแบบหวังคำว่าแบบ The world of killing people คุณจะไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติคุณเข้าไปดูอ่านชื่อไทยเข้าไปคืนหมีฆ่า อันนี้โอเค โอเคอยู่อันนี้ขอตีเรื่องนึงนะ ส่วนผมอ่านซับอังกฤษด้วยในเรื่องนี้ แล้วแบบบางจุดผมมองว่าแบบงานเร่งหรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตตินิดนึงนะครับ งานเร่งหรือเปล่าเพราะว่าแบบบางตัวยังสะกดผิดอยู่เลยอันนี้ ฝาก ไปปรับปรุงด้วยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าก็สรุปแล้วเรื่องนี้ ให้ผมแนะนำไปดูไหม ก็โอเคไปดูได้แต่แบบ เอาเป็นว่าคือด้วยไม่ได้ดูถูกหนังไทยนะหนังไทยหลายๆเรื่องมีดีเยอะนะ แต่เรื่องนี้ผมยอมรับว่า มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห masterpiece แบบเอาฉายโลเอาไม่ผิดเอาฉายในงานเทศกาลอะไรเงี้ย แต่ตัวหนังอ่ะ มันมาถูกทางแล้วมันมาถูกทางแต่แค่มันจะมีแผลกระจายแค่นั้นเอง ที่แบบ คุณยังต้องไปปรับปรุงบ้าง ก็ สรุปแล้วประมาณนี้แล้วกันครับ The World of Killing People ก็ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับโหก็ เอาเป็นว่า ก็ขออีกอย่างขอชื่นชมคือทีมทำโปสเตอร์ คุณแต่ละเรื่องเนี่ยถึงหนังมันจะแบบดู ไม่ได้แบบอลังการมากแต่แบบคุณออกแบบโปสเตอร์มาได้แบบ ยกนิ้วให้เลยอ่ะแม่งทำอยากดูเลยอ่ะ ขอชื่นชมขอชื่นชมขอชื่นชมเลยครับ เอาเป็นว่าก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามเพจและช่องหมาเกะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวทาง เพจจะมีรีวิวแบบบทความขึ้นไปก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเนรมิตหนังฟิล์มอีกครั้งที่ เลือกผมไป ดูรอบสื่อในครั้งนี้ก็แล้วกันถึง มันจะไม่ได้เป็นรอบสื่อที่แบบ ครบเครื่องสำหรับผมมากนะเพราะว่าผมก็แบบไปแบบเบลอๆง่วงๆความคาดหวังก็แบบไม่ได้เยอะมากแต่ส่วนตัวเอาเป็นว่าผมรู้สึกบันเทิงและขอขอบคุณที่เชิญผมไปในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ